นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พบกันอย่างเป็นทางการระหว่างกรุงเทพมหานครที่นำโดยผู้ว่าชัชชาติกับบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดนำโดยนายคีรีกาญจนพาสประธานกรรมการบริษัทผู้ให้บริการระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับวันนี้เนี่ยเจอกันเพื่อหารือกันเรื่องปัญหาหนี้ที่ติดค้างแล้วก็กทมมีหนี้สะสมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับโดย บี ที เอส หวังให้กทมเนี่ยช่วยจ่าย สองหมื่น ล้านบาทให้ก่อน
จะเป็นเรื่องที่ทางกทม จะไปขอให้ทาง สภาเข้าใจและอนุมัติ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทมีความ มั่นใจขึ้นนะฮะว่าเออประมาณเวลาอะไร เราจะมีเงินก้อนนี้ รับเข้ามาก่อน ซึ่งถ้าถึงวันนั้นน่ะผมเชื่อว่าประมาณ สองหมื่น ล้านนิดๆ สองหมื่น ล้านนิดๆนะครับก็เป็นเงินก้อนใหญ่มากสำหรับบริษัทเรา
ผู้ว่ากทมย้ำนะคะวันนี้มีแนวทางที่หาทางออกร่วมกันแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปค่ะซึ่งถ้าต้องจ่ายหนี้กทมก็ต้องขอความเห็นชอบจากสภากทมก่อนรวมไปถึงประเด็นส่วนต่อขยายส่วนที่สองนะคะช่วงแบริ่งสมุทรปราการแล้วก็ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตที่ทำสัญญาไม่ได้ผ่านสภากทมก็ต้องให้สภากทมนั้นตัดสินด้วยค่ะ
คุยกันอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับว่าเขาท่านมองไงก็ต้องให้เกียรติท่านแหละอย่างที่บอกท่านก็ไม่ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ต้นเราไม่อยู่ในต้นมันเป็นหนี้ที่ก่อมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วนะทุกคนก็พยายามทำดีที่สุดอะในหน้าที่ของตัวเองนะครับ โอเคครับพี่กฤษขอบคุณครับขอบคุณทาง บี ที เอส นะครับขอบคุณนะ
ขณะที่การให้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่ขยายสถานีและเวลาให้บริการเป็นวันแรกนะคะก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องหลายคนบอกว่าการเปิดรถไฟฟ้าเส้นนี้ทำให้เดินทางสะดวกมากขึ้นแต่ยังกังวลเรื่องค่าโดยสารแล้วก็อยากให้ราคาถูกลงกว่านี้อีกผู้โดยสารบางคนบอกว่าต้องการจะให้เปิดสถานีลาดพร้าวค่ะเพราะว่าสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าวได้แล้วก็ต้องการให้สร้างส่วนต่อขยายจากสถานีลาดพร้าวถึงสถานีรัชโยธินเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับสายสีเขียวได้ค่ะ
ก็สถานีเดียว ไปต่อมันเราก็สามารถที่จะแบบอย่างคนลาดพร้าวบางกะปิอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาต่อรถไฟใต้ดินสีน้ำเงินตรงแยกรัชดาลาดพร้าวนี้ได้
ค่ะ ทีนี้ส่วนต่อขยายช่วงลาดพร้าวถึงรัชโยธินเราอยากให้มันมีไหมคะ
ก็เห็นเขาว่าอยากให้มีกันเยอะๆมันจะได้สะดวกเพิ่มมากขึ้นครับ
ทีนี้เรื่องของค่าโดยสารล่ะคะผู้โดยสารโอเคไหมคะ อยากให้เป็นบัตรใบเดียวไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับอย่างนั้นครับ
บัตรใบเดียวนี่คือสามารถเชื่อมต่อได้หมด
ใช้เชื่อมต่อได้หมดเลย
ค่ะ
สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเปิดให้ประชาชนทดสอบฟรีจากสถานีภาวนาถึงสถานีสำโรงครับเริ่มวันนี้ สิบสอง มิถุนายนตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มทุกวันส่วนความคืบหน้าในการเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์วันที่สาม วันที่สามกรกฎาคมจะเก็บค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สิบห้า บาทนะครับสูงสุด สี่สิบห้า บาท และจะเก็บค่าแรกเข้าครั้งเดียวครับสำหรับการเดินทางสายสีเหลืองเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินโดยผู้โดยสารที่จะใช้ระบบตั๋วร่วม อี เอ็ม วี จะจ่ายค่าแรกเข้าเพียงครั้งเดียวโดยได้ติดตั้งระบบหัวอ่านรองรับจำนวนหนึ่งช่องในทุกสถานีนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ได้เมื่อมีการเปิดเดินรถเชิงพาณิชย์โดยระบบตั๋วร่วมจะจ่ายค่าแรกเข้าครั้งเดียว จะไม่ครอบคลุมกรณีที่ใช้ตั๋วใน การโดยสารแบบอื่นครับ